คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะทักทายคุณผู้ชมนะทุกท่านที่ชมกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศของตลาดสุรินทร์บ้านเรา หลังจากที่เมื่อวานฝนตกไปโปรยปรายวันนี้ก็ออกมาสู้ชีวิตกันอยู่ต่อนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายกัน เมื่อวานขายไม่ค่อยได้แต่วันนี้ก็ต้องสู้กันนะครับเนี่ย ดูโดนัท
ขายได้นะ
ได้ใช่ไหม
ป้ามาแป๊บเดียว
อ๋อ อ่ะ
เงียบ
อันนี้เงียบอ่ะดูคุณผู้ชมดู นะฮะ อันนี้ขนม นางเล็ดนะครับ ที่ร้านพี่แอนครับ นี่พี่แอนแม่ค้า ปลูกเองขายเองฮะคุณผู้ชมดู คุณผู้ชม ทองดีครับ3 ลูก 3 ลูก100 4 ลูก100นะครับ นี่ครับไปทางโน้น10 บาทเยอะแยะเลยฮะคุณผู้ชมครับ แต่ถึงเทศกาลโดนตาแล้วนะฮะเบญทมเนี่ยก็มีขนม อย่างเช่นขนมขยาศาสตร์เริ่มมาแล้วคุณผู้ชมเนี่ยขยาศาสตร์เริ่มมาแล้ว เทศกาลโดนตาก็จะใช้ขนมนี้แหละฮะในการไหว้ บูชาบรรพบุรุษนะครับก็มีขนมหลากหลายนะพูดถึงเนี่ย นะครับพาคุณผู้ชมชม นี่ผัก สวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม ผักสวยๆมาละ5 บาท10 บาท นี่เห็นไหมฮะถั่วยังสวยเลยนะ นี่ เมื่อวานฝนตกเป็นไงบ้างเมื่อวาน
เมื่อวานไม่ได้มา
ไม่ได้มาอ๋อ มาวันนี้แทน ไป กล้วย นี่แม่ค้าคนสวย นี่เห็นไหมฮะ <laughs> มีจิกตาด้วย เอ๊ ร้ายจริงๆร้ายจริงๆครับ ให้ดูกัน ปลาทูสวยๆนะครับ นี่ให้ดู ทีมงาน สาวเรือน้อยทางนี้ นี่สาวเรือน้อย เป็นไงเมื่อวานฝนตก
ฝนตกเปียกหมด
อยู่นี่เปล่า
ไม่ได้ขายเลยไป18
ไม่
นาฬิกา
อ๋อเจ๊
18ก็พอขายได้อยู่
ก็ยังสู้อยู่เนาะนะคุณผู้ชมแม่ค้าสู้ ฝนตกหนักวันนี้ก็ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะคุณผู้ชมดู บรรยากาศ จากตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะ ให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันอยู่นะฮะ ก็ ดูนะฮะผักพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นเมืองสุรินทร์มีดี ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแบบนี้เป็นประจำอัปเดตกันให้ชมกันนะครับ นี่ผักกันจองผักบุ้งสวยนะผักบุ้งสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับนี่ พริก เยอะแยะเลยคุณผู้ชม นะ มาอัปเดตกันให้ชมกันเมื่อวานไม่ได้ถ่ายฝนตกหนัก ออกจากบ้านไม่ได้เลย แต่นี้ออกได้ก็เลยถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกัน นะครับ นี่ฮะ ด้านหน้ามีเห็ดมานะคุณผู้ชมคุณยายไปหาเห็ดมาได้ หลายท่านถามถ่ายว่ามีเห็ดมีอะไรไม่มีนะครับมี พี่น้องจาก ตำบลคอโคครับเนี่ยร้านนี้ นี่เยอะแยะเยอะแยะเลยนะครับ มีกะเพราโหระพา นี่
ไม่มีก็ต้องผ่อนจ่ายยอมเสียเวลาไปแก้
ผักอีตู่หรือผักคุณตู่นะครับ เนี่ย
ทุกมือเลยเขาไม่ได้บอกค่อยๆได้แต่ว่ามีหลักฐานแต่ว่าสิ เจ้าจะได้ให้รู้ไว้ไม่ว่ามันมีหลักฐานมันมี
พี่ไอกำลังทานอาหารเที่ยงอาหารเช้า ปลาหน่อยบ้านนมปะเจาะเลย นมปะเจาะนมปะเจาะ นี่เห็ดเขากำลัง เอาเห็ดนี่เห็ดสวยๆทั้งนั้น คุณผู้ชมนี่ เยอะแยะเลยเห็ด ตลาดสุรินทร์ครับเวลานี้ อัปเดตกันให้ชมกันวันนี้มากี่ตะกร้าวันนี้
แค่นี้เลยค่ะ
อ๋อ3ตะกร้าใหญ่ๆเลย คุณผู้ชมมาก็ ซื้อได้เลยนะครับเนี่ยอยู่บริเวณนี้ตรงข้ามกับอริยพาณิชย์ครับ อัปเดตให้ชมกันแบบนี้คุณผู้ชมก็มาก็ซื้อกันได้เลย ถ้าจากบรรยากาศตลาดสดเมืองสุรินทร์อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันเวลานี้ครับ น้องดมเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านครับกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กำลังใจทุกคลิปด้วยเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆให้ชมกันอีกเยอะเลยเดี๋ยว นะครับ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับอันนั้นร้าน คุณยายสงบก็มาแล้วนะครับ มาได้เลยครับประมาณนี้ครับอัปเดตกันให้ชมกันครับ